แผนกเทคโนโลยีสารสนเทศ เนื่องจากในปัจจุบันเทคโนโลยีมีความสำคัญต่อการใช้ชีวิตและการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร การเรียน รวมถึงการทำงาน เทคโนโลยีก็จะมีส่วนมาเกี่ยวข้องอยู่เสมอ จึงก่อให้เกิดแผนกระบบเครือข่ายสารสนเทศ ซึ่งในวิชาเรียนจะประกอบไปด้วยการสร้างเว็บเพจ การเขียนโปรแกรม การซ่อมบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์ รวมไปถึงการควบคุมระบบเครือข่ายเน็ตเวิร์ก สาขาวิชาระบบเครือข่ายสารสนเทศจบมาแล้วทำอะไร ผู้ควบคุมระบบเครือข่าย นักพัฒนาซอฟต์แวร์ กราฟิกดีไซเนอร์ ช่างซ่อมคอมพิวเตอร์ เป็นต้น บัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาภายใต้หลักสูตรนี้ จะเป็นนักเทคโนโลยีผู้เชี่ยวชาญทางด้านการออกแบบ พัฒนา และจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสม มีความสามารถในการคิดและวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ได้มีความรู้เพียงพอที่จะนำไปประกอบอาชีพเมื่อสำเร็จการศึกษา สาขาระบบเครือข่ายสารสนเทศ วิทยาลัยเทคนิคจันทบุรี พร้อมที่จะเปิดรับเยาวชนที่สนใจจะศึกษาปฏิบัติในสาขานี้ และจะทำให้เป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพ มีอาชีพที่มั่นคงต่อไปในอนาคต